สายลมมาพัดตองทั้งใบตองกับคูลนลมหนาวมาหอดแล้วสายฝนซ้ำกับสังลา กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่อง ลุงศักดิฺ์ทำมาหากินช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง สำหรับคนทำมาหากิน เมื่อนี้วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับบรรยากาศปลายฝนต้นหนาวลมพัดมาว่อยๆเข้าสู่ห้วงออกพรรษาลาพระเจ้าช่วงนี้หมอลำก็มีการออนทัวร์ ไปเปิดแสดงอยู่มองหันมองนี้โดยเฉพาะวงใหญ่ๆระเบียบวาทะศิลป์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแสดงอยู่ที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์หลังจากแสดงจากกาฬสินธุ์แล้วต่อย่อๆไปออนทัวร์ไปแสดงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษโดยค่ำคืนนี้ ระเบียบวาทะศิลป์แสดงอยู่ที่ อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษโดย การแสดงของค่ำคืนนี้ของระเบียบวาทะศิลป์ ก็บอกว่า เป็นคอนเสิร์ตร่วมน้ำใจซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วมศรีสะเกษ ก็อย่างที่เฮาฮู้ฮู้กันอยู่ ช่วงนี้พี่น้องทางจังหวัดอุบลราชธานีทางทางจังหวัดศรีสะเกษประสบน้ำท่วม โดนกันไป แบบเต็มๆฤดูฝนสิเบิดไปแล้วแต่ ผลจากพายุเข้ามาลูกสองลูก ก่อนช่วงที่ออกพรรษาก็เฮ็ดให้ มวลน้ำ ที่ไหลมาร่วมอยู่แถวจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานี ยังท่วมพื้นที่ ทำมาหากินท่วม บ้านบ่ว่าหน่วยงานราชการหรือเอกชนก็ระดมไปซอยกันอย่างเต็มที่ เบิ่งสภาพแล้วก็น่าสงสาร โดยเฉพาะพี่น้องอยู่ใกล้แม่น้ำถึงเวลาฝนตกก็ต้อง มาตั้งเต็นท์อยู่ที่สูงใต้ถนนเป็นที่อยู่รับที่นอนที่อยู่ที่กิน ก็เดือดร้อนกันไปทั่วหน้า พี่น้องหลายๆคนก็ยังลำบากกันอยู่ รอให้น้ำลดลงจังสิกลับไปอยู่บ้านอยู่ซ่องเจ้าของได้ อาจไปซอยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเทื่อนี้ของระเบียบวาทะศิลป์ก็ถือก็ถือว่าเป็น ศิลปินอีกวงหนึ่งที่มีน้ำใจ อยากไปซอยเหลือ พ่อแม่พี่น้อง ที่ประสบ ความเดือดร้อนในช่วงนี้ก็มีหลายๆคนที่ก่อนหน้านั้นก็ก็ไปซอยเหลืออย่างบอยศิริชัยก็เคยไปบริจาคไปซอยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ก็เป็นกำลังใจให้วงระเบียบวาทะศิลป์ในคอนเสิร์ตของค่ำคืนนี้ที่ ที่ รายได้จากการจัดงานสิเอาไปซอยพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วม พี่น้องก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกัน ศิลปินก็มากันครบทีมแม้กระทั่งต้าวหยองที่เจ็บป่วยก็หายป่วยขึ้นเวทีได้แล้วไผอยู่ใกล้กับซอยไปให้กำลังใจระเบียบวาทะศิลป์รายได้ส่วนหนึ่งก็เป็นเพื่อการกุศลเพื่อซอยพี่พี่ซอยน้องที่ประสบความเดือดร้อนกันอยู่ หลังจากงานนี้แล้วทางระเบียบวาทะศิลป์ไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดให้พ่อแม่พี่น้องที่บ่ได้เข้าเบิ่งหน้างาน เข้าไปชมในกลุ่มปิด ในวันที่ ยี่สิบสาม และวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าตั๋วออนไลน์เข้าชมก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของระเบียบวาทะศิลป์ถ้าอยู่ใกล้หม่องใดก็ไปชมหม่องหันไปชมหน้าเวทีบ่ได้ก็ติดตามรับชมทางกลุ่มปิดในเพจของระเบียบวาทะศิลป์ได้ภายมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ